คือผมเนี่ยนะเชื่อคนยากเพราะอย่างนี้มันเป็นทดลองมั่วซั่วไม่ได้มันเสียหายมันใช้ไอ้แบบธรรมดาเนี่ยมันไม่ได้ผลนะดิเอาตัวเกาะใช่ไหมมันจะไปเกาะหรือว่าไปทำอะไรฝนตกมาเนี่ยมันไม่เสียหายไง
อือหือ
มันไม่เสียหายอย่างนั้นฟ้าอากาศมันแปรปรวนแบบเนี้ยผมว่าควรจะใช้อะควรไม่ควรใช้ควรจะใช้
ตัวช่วยที่ขาดไม่ได้ของชาวเกษตรกรต้องผลิตภัณฑ์สารจับใบแมกมาตราเสือลมกรดด้วยวัสดุพิเศษซิลิโคนเวตติ้งมากถึง 10% ทำให้เปียกบนพื้นผิวในพืชทำหน้าที่ลดแรงตึงผิวของน้ำให้สารเคมีต่างๆไม่เกาะอยู่ที่ผิวใบพืชช่วยให้ปุ๋ยฮอร์โมนสารปราบศัตรูพืชสารกำจัดโรคพืชและสารชีวพันธุ์ต่างๆให้ละลายเข้ากันได้อย่างดีช่วยให้ประหยัดปุ๋ยได้มากกว่า 40% ฉีดลงดินช่วยให้ดินอ่อนนุ่มและอุ้มน้ำได้ดีประหยัดน้ำในการลดแช่ท่อนพันธุ์เมล็ดพันธุ์เพิ่มอัตราการงอกทนต่อการชะล้างของแสงแดดลมและฝนใช้ได้กับพืชทุกชนิดผลิตภัณฑ์สารจับใบแมกมาสนใจสั่งซื้อเข้ามาได้เลย